สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงอีกเทื่อนึงค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เจ๊นงนอนบ่หลับนะคะ หลานสาวก็หลับแล้วนะคะ ลูกสาวก็หลับแล้ว เจ๊นงสิมาร้องหมอลำให้เพื่อนๆ ฟังนะคะ แต่เจ๊นงบ่มีซาวด์ดนตรีใส่นะคะมื้อนี้ เจ๊นงสิร้องสดๆ นะคะ เป็นกลอนลำตั้งแต่สมัยเจ๊นงเป็นหมอลำนะคะ แต่ก่อนเจ๊นงเป็นนางเอกหมอลำนะคะเพื่อนๆ แต่หลายสิบปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วล่ะ แต่เจ๊นงจำได้อยู่ประมาณสองสามกลอนเนี่ยค่ะ นอกนั้นเจ๊นงจำบ่ได้นะคะ เจ๊นงสิลำให้ฟังจักหนึ่งกลอนลำเนาะ แล้วก็ต่อด้วยหนึ่งเพลงนะคะเพื่อนๆ ตามเจ๊นงมาฟังเลยค่ะ มือทั้งสองฉันขอไหว้ สบายดีอย่ามีนาย ขอสมมาทุกฝ่ายทั้งหลายคนอ้างแน่นแงนจ้องสองตา นางได้พอพบหน้าทั้งประมาเวลาเห็น ความดีใจแห่งหลายเข็นสะเม็นสวงเวลาลอง ขอสนองตามเรื่องแสดงศิลป์ให้ยินม่วน ฟังเสียงป่าฮ้องหวนให้อ้ายจิตฮอดน้องผู้มาลองกองบุญ บ้านของนางอยู่พุ้น เขตถิ่นดินสตึก เสื้อสองแมวคำ ขึ้นตำบลแคนดง แขวงบุรีรัมย์ใต้ คันได้ไปมาเยี่ยม หาเยี่ยมเอ๋ยให้อ้ายแวะ บ้านสองแมวเด้อแม่ หมู่ที่ 6 บอกไว้ให้ไปเยี่ยมยองยาม เว้าพื้นทางข้าวน้ำโภชนาอาหาร พอประมาณปานกลางมิตรมาสิหาตอน ทางถนนรถยนต์วิ่ง ไปมาเอ๋ยก็ได้ง่าย พี่น้องเฮาทุกฝ่ายมีงานหยังให้เลือกใส่ สิมาให้อย่างบ่คิดเอ้ยนี่นา เป็นจั่งใดคะเพื่อนๆ เจ๊นงลำให้ฟัง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเจ๊นงแหน่เด้อค่ะ ตามต่ออีกเลยค่ะ เจ๊นงสิร้องเพลงให้ฟังอีกจักหนึ่งบทเพลงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ มาฟังเพลง เจ๊นงสิร้องเพลงดีเจคลื่นใจนะคะเพื่อนๆ ตามเจ๊นงมาเลยค่ะ แต่เพลงนี้เจ๊นงบ่มีซาวด์ดนตรีนะคะ เจ๊นงสิร้องเสียงสดๆ นะคะ จำเสียงได้บ่ สาว ตจว คนซื่อ โทรจากมือถือถึงอ้ายผู้จัดรายการ ขอฟังเพลงหน่อย ยามเหงาเมื่อเลิกจากงาน ยามใดใจคิดฮอดบ้าน ฟังรายการอ้ายแล้วอุ่นใจ คือได้อยู่บ้าน ยามใดฟังรายการพี่ คลื่นใจคลื่นนี้ บ่เคยหมุนหนีไปไส อยากเห็นหน้าเด้ ผู้บ่าวดีเจขวัญใจ หน้าตาสิเป็นจั่งใด หวานคือเสียงอ้ายบ่น้อ อ้ายเป็นที่พึ่งทางใจของคนไกลบ้าน ขวัญใจผู้ชายแรงงาน บ้านเฮาสาว ตจว เหนื่อยงานปานใด ฟังรายการอ้ายแล้วหนอ มีแรงใจสู้งานต่อ เฝ้าเติมเพิ่มกำลังใจ จำเสียงได้บ่ สาว ตจว คนซื่อ โทรจากมือถือถึงอ้ายดีเจเสียงใส ถามหยังได้บ่ บ่ต้องอ่อนแอหน้าใหม่ คนจัดมีเมียแล้วไป หัวใจอ้ายว่างอยู่บ่ เป็นจั่งใดคะ เสียงเจ๊นง ติชมมาได้นะคะ ตามคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ อยากให้เจ๊นงร้องเพลงหยังให้ฟัง บอกเลยค่ะ เจ๊นงสิจัดให้ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ๊นงสิไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะเพื่อนๆ